สวัสดีครับ วันนี้ Big Road ก็จะมา ทดลองนะครับ จองสถานีชาร์จนะครับ ของรถไฟฟ้า station นะครับ EV ของปตทนะครับ EV Station Plus นะครับ ซึ่งปัญหาที่ผู้ใช้รถไฟฟ้าเจอกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง สถานีชาร์จ เวลาไปชาร์จแล้วนะครับ ก็จะมีรถที่เขาชาร์จอยู่นะครับ จอดขวางไม่สามารถที่จะ ไปดำเนินการชาร์จต่อได้ แล้วก็เสีย ผลประโยชน์ในการจอง เพราะในการจองแต่ละครั้งนะครับ จะต้องเสียค่าจอง 20 บาทนะครับ วันนี้ Big Road ก็จะมาทำคลิปทดลองดูนะครับว่าปกติ Big Road ใช้รถไฟฟ้ามาก็ประมาณ 10,000 โลแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยใช้วิธีการจอง เลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของทาง Big Road ที่จะทดลองการจอง แล้วก็นำไปเอารถไฟฟ้าไปชาร์จนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วจะเจอปัญหาใดบ้างนะครับ อย่างเพื่อนๆสมาชิกที่ใช้รถไฟฟ้าเจอมาหรือเปล่านะครับ ก็ สาเหตุก็คือพอไปถึงแล้ว ที่ชาร์จไม่ว่างนะครับ มีรถจอดขวางอยู่นะครับ หรือว่าหัวชาร์จที่เราจองไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปลุ้นหน้างานกันดูนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องมาเปิดแอป EV Station Plus ของปตทก่อนนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด มันจะมีหลายแอปใช่ไหมครับ เราก็จะมาดู EV นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปสถานีค้นหานะครับ Big Road ก็จะไปดูที่ สถานีที่ Big Road ต้องการนะครับ ก็อยู่นี่ นะครับ ก็เข้าไปเลยปึ๊บใกล้เคียงนะครับ ในนี้ก็จะบอกนะครับ สถานะนะครับ เราเข้าไปดูข้อมูลนิดนึงปึ๊บ นะครับในนี้ก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 1 2 2 หัวนะครับ สถานะก็จะมี หัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กำลังไฟ 120 วัตต์นะครับ ราคาก็ หน่วยละ6บาท60 ตังค์นะครับ อีกอันนึงนะครับก็เหมือนกันนะครับ แต่เป็นด้านขวา หันหน้าเข้าหาตู้นะครับ อยู่ด้านขวาและอันนึง ช่องซ้ายนะครับ เป็นช่อง A อันนี้ช่อง B ช่อง B อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็อันนี้มีแถบบอกว่ามีผู้ใช้งานอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ มีผู้ใช้งานอยู่นะครับไอ้ส่วนนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็คือ ว่างนะครับว่าง แต่ในว่างในที่นี้ก็คือสามารถ walk in เข้าไปได้เลยในกรณีถ้าอยู่ใกล้ตู้นะครับ แต่ Big Road เนี่ยต้องขับรถไปนะครับ ก็กลัวว่าไปถึงแล้วจะไม่ว่างนะครับ ก็จะเข้าไปจองก่อนนะครับ อันนี้ก็ดูมีช่วงเวลานะครับ แถบสีน้ำเงินแถบสีเทานะครับ มันจะมีช่วง8โมง9โมง9โมงครึ่ง10โมง อันนี้มีคนจองหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้า Big Road จะเข้าไปชาร์จที่นี่ได้ก็ต้องเข้าไปในช่วง 10โมง 10โมงครึ่งนะครับ ทีนี้ Big Road ว่ามันนานไปเนาะเดี๋ยว Big Road จะลอง back กลับไปดูอีกหัวหนึ่งนะครับ ว่าจะ อันนี้มีผู้ใช้อยู่ว่า Big Road จะต่อจากคิวคนนี้ได้ไหมนะครับ ปึ๊บ ก็จะมี ตอนนี้มีคนจองอยู่นะฮะช่วงมีคนใช้งานอยู่8โมง เนี่ยที่มีใช้อยู่ก็คือช่วงเสร็จสิ้นก็คือ8โมง57ก็คือ9โมงนะครับ แล้วก็ช่วง9โมงถึง9โมงครึ่งเนี่ยก็มีคนใช้อยู่จะเป็นแถบเทาๆอยู่ แล้วก็ช่วง9โมงครึ่งถึง9โมง57นะครับ ก็เหมือน10โมงแหละก็มีคนใช้อยู่ ก็จะมีว่างแค่ช่วงเดียวก็คือช่วง10โมงนะครับ10โมง ถึง10โมงครึ่ง ก็คือในที่นี้มันจะต้องออกก่อน3นาทีนะครับ ก็จะคือ10โมง27แล้วคนถัดไปก็จะที่เขาจองไว้เขาจะมาเข้าอยู่ในช่วง 10โมงครึ่งนะครับ จะมีเวลาช่วงเนี้ย3นาทีในการ ถอยรถออกแล้วก็อีกคนหนึ่งเตรียมที่จะเข้านะครับ ก็ดังนั้นเวลาที่จะจองในที่นี้ก็จะมี 10โมง กับ 11โมงนะครับ พอหลังจาก 10โมงไปแล้วปุ๊บมีคนจองแล้วนะครับ ไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยว เวลา 10โมงนะครับ เดี๋ยว Big Road ลองกดเข้าไปดูว่าสามารถจองได้ไหมช่วงนี้สามารถจองได้นะครับ นี่คือช่วงเวลา 10โมงสามารถจองได้นะครับ ก็ ไม่มีช่วงเวลาและช่วงไม่มีช่วงเวลาและถ้าเกิดว่า Big Road จะใช้ก็คือต้องจองช่วงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น20 บาทใช่ไหมครับ เรากดถัดไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กดยืนยันจอง โอเค ทำการ จองสำเร็จนะครับ อันนี้ Big Road ก็รอเวลา 10 โมงนะครับ เดี๋ยวก็จะลองไปทดลองชาร์จดูนะครับ ว่าไปถึงตู้แล้วจะเจอปัญหาใดบ้างนะครับ อย่างเพื่อนสมาชิก ที่ใช้กันอยู่เจอไหมอะไรนะครับ ก็หมายความว่าไอ้ตู้ชาร์จใช้งานได้ไหม แล้วก็มีรถขวางอยู่ไหมประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูหน้างานกันอีกทีนึงนะครับ ครับถึงแล้วนะครับสถานี ที่ Big Road จองไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น หัวที่หัว B นะครับเดี๋ยวลองดูที่ว่าหัว B หัวไหน หัว B อ๋อโอเคว่างอยู่พอดี ครับพอดี Big Road มาถึงก่อนเวลา10 นาทีนะครับก็พอดีว่างพอดีนะครับก็เราก็มี สามารถเช็คได้นะครับข้อมูล แล้วก็จิ้มเข้าไปดูนะครับ มันก็จะบอกสถานะของเราไว้ว่าสถานีที่เราจองไว้นะครับ เราจะเข้าได้ตอน 10 โมงนะครับประมาณนี้แต่ตอนนี้หัวชาร์จว่างอยู่นะครับก็เดี๋ยว Big Road ลองจิ้มดูก็ได้ครับ ครับก็เสร็จแล้วเราก็สแกนที่หัวชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเข้าก่อนใช้ได้ไหม เริ่มชาร์จ อันนี้จริงๆเรายังไม่ถึงเวลานะครับเหลืออีก8 นาทีพอดีหัวว่างอยู่พี่โรถก็ลองดูนะครับ สรุปแล้วได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้ว นะครับได้ อันนี้ถ้าเกิดว่า Big Road ถ้า Big Road มาถึงนี้แต่ว่ามีผู้ใช้งานอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะชาร์จได้อันนี้เผอิญว่าก่อนหน้านั้นนะครับเขาอาจจะออกไปก่อนนะครับมันก็มีช่วงว่างอยู่ประมาณ10นาที Big Road ก็ลองจิ้มดูนะครับปรากฏว่าได้ ลองจิ้มชาร์จดูนะครับแต่ถ้า ชาร์จ ไม่ได้ก็แสดงว่า มันเป็นของสิทธิ์ของคนที่จองไว้ล่วงหน้านะครับแต่ตอนนี้ Big Road ใช้สิทธิ์ของคนที่จองไว้ล่วงหน้ามารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าถึงเวลา 10 โมงมันจะตัดไหมถ้ามันตัด Big Road ก็ต้องสแกน ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ Big Road ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่ Big Road จองมานะครับเป็นสิทธิ์ของคนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ทดลองดูเฉยๆนะครับว่าใช้ได้ไหมปรากฏว่าได้นะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นอีกประมาณ5 นาทีนะครับ5 นาทีถ้ามันตัดก็แสดงว่า Big Road ต้องสแกนเข้าไปใหม่นะครับ ครับก็สรุปแล้วนะครับไม่หยุดนะครับ ก็ปกติแล้วก่อน 10 โมงเนี่ย ประมาณ 9 โมง 97 นาทีเนี่ย มันจะหยุดชาร์จจะตัดนะครับแต่อันนี้ ไม่ตัดนะครับก็ 10 โมงแล้วยังไม่ตัดเลยก็แสดงว่าช่วงที่ Big Road เข้ามาเนี่ยที่ยังไม่ได้เป็นช่วงจองแต่ไม่มีคนใช้อยู่นะครับ ซึ่งหรือมีคนใช้อยู่แต่เขาออกไปก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ยแต่ว่าเขาสละสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็ Big Road ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอนะครับสังเกตจากเวลานะครับตอนนี้ 10 โมงแล้วนะครับ เครื่องชาร์จก็กำลังชาร์จเข้าอยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่ Big Road จองมาเมื่อเช้านี้แล้วนะครับจองมาตั้งแต่เช้าแล้วอันนี้เป็นเวลาของ Big Road แล้วแต่ที่ Big Road ลองชาร์จก่อนหน้านั้น10 กว่านาทีน่ะคือเป็นเวลาของห้วงที่ คนใช้รถไฟฟ้าคนก่อนหน้านั้นใช้อยู่นะครับอันนี้ Big Road ก็อยากจะรู้นะครับไม่รอก็คือมันว่างอยู่ก็เลยลองจิ้มเข้ามาดูมันก็น่าจะเป็นอาการเหมือนคล้ายๆ walk in เข้ามาแต่ถ้าเป็น walk in เข้ามา โดยที่ Big Road ไม่ได้จองต่อเนื่องจากตอน 9 โมงครึ่งนะครับ ระบบก็จะตัดนะครับจะตัดจะให้ใช้ได้ประมาณแค่10 นาทีหลังจากนั้นแล้วไอ้คนที่ walk in เข้ามาช่วงนั้นน่ะจะต้องถอยรถออกแล้วก็ให้ Big Road เข้ามาช่วงที่ Big Road จอง 10 โมงแต่เผอิญว่า Big Road เข้ามาตอน 10 โมงเข้ามาก่อนแต่ว่าช่วงหลัง9 โมง กว่าเนี่ย คนใช้ก่อนหน้า Big Road เนี่ยเขาออกไปก่อนเนื่องจากสาเหตุว่าเขาอาจจะเต็มแล้วหรืออาจจะไปธุระก่อนนะซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขานะ Big Road ก็มาเสียบต่อเลยก็สามารถชาร์จต่อเนื่องได้เลยต่อจากสิทธิ์ ของที่ก่อนหน้านี้นะครับและ Big Road ก็ใช้สิทธิ์ของ Big Road และตอนนี้ 10 โมงนะครับ Big Road ก็จะใช้ได้ต่อถึงจนถึงอีก 10 โมงครึ่งนะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็ ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ เพราะ Big Road ก็ยังไม่เคยจองมานะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ Big Road ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทำการจองเข้ามาจากที่บ้านนะครับเพราะปกติ Big Road จะ walk in เข้ามาตลอดนะครับ ไม่ว่าสถานีไหนก็ตามนะฮะจะไปดูที่หน้างานเลยถ้าว่างก็เสียบจิ้มชาร์จเลยนะครับ แต่ก็มีปัญหาที่ เพื่อนๆสมาชิกที่ใช้รถ EV บ่นกันว่าจองมาแล้วพอไปถึงสถานที่ คนก่อนหน้านั้นไม่ออก ก็ยังเข้าไม่ได้เราต้องรอก่อนนะต้องรอก่อน ซึ่งมันมีระยะเวลาให้เรารออยู่ว่าถ้าเกิน 10 นาทีหรือยังไงเนี่ยครับ10 นาทีหรือ 15 นาทีเนี่ยถ้าคนที่จองไว้เนี่ย ไม่เข้ามาระบบก็จะตัดเงินจองไป 20 บาทในส่วนนั้นอันนี้โชคดีที่ Big Road เข้ามาช่วงที่คนก่อนหน้า Big Road เนี่ยออกไปก่อน มันก็เลยไม่เจอปัญหานี้นะครับ แต่ก็จะได้ทราบถึงสาเหตุว่าเข้ามาตอนนี้ได้ไหม มันก็ได้เข้ามาชาร์จเลยได้ เพราะว่าสิทธิ์ต่อไปเป็นสิทธิ์ของ Big Road นะฮะแต่ถ้า Big Road ไม่ได้จองเข้ามาก่อน ก็ Big Road ก็จะใช้ได้แค่ประมาณก่อนถึง 10 โมงอ่ะประมาณ 3 นาทีนะครับ ระบบก็จะตัด Big Road ก็ต้องถอยรถออกช่วงนั้น ก็คือเป็นการ walk in แค่ช่วง 10 นาทีแค่ 10 นาทีก่อนที่ Big Road จะจองเข้ามานะครับ ไม่งงเนาะ ไงแล้วเดี๋ยว Big Road ก็ทำการชาร์จ แล้วก็เดี๋ยวจะลองจองดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สถานี EV Station Plus เนี่ยมันมีเยอะนะครับ มีเยอะ แต่การใช้งานก็สำหรับมือใหม่ แล้วก็มือเก่าเนี่ยบางทีก็ยัง งงๆ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับ เพื่อนที่ใช้รถไฟฟ้าด้วยกันนะครับ เรื่องแย่งที่ชาร์จกันเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะ Big Road ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับว่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แต่ Big Road ก็ยังไม่เคยเจอนะครับที่ว่าเข้ามาแล้วยัง รถรอคิวและเข้าไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ Big Road ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชม ช่อง Big Road มาโดยตลอดนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Big Road ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ